อันน่ะ อันน่ะ เฮ้ย อย่าปาดหน้ากันดิวะ ไปทางไหนนะ คุยกันดีๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาฝรั่งกินนะ ฝรั่งเขาแต่เรากิน นะโม โอ้โห ไม่ปั่นเลยอะ เบาๆ ใส่แล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เบาๆ เจ๊ เอานะ โอ้ เดี๋ยวลงดัก
ใครนั่งข้างหลังมันงอเลยอะ
ไหนอะ โค้ง พี่จอดทำไม ทำไมนะ
ไปเลย ไปเลย
โอ้ จะแวะทะเลาะกับหมาอีกอะ ทำไมนะ ทำไม อ๋อ เชือกหลุด เชือกหลุด เจ๊มา ไม่บริการเลยอะ แล้วแกะยังไงนะ ทำอะไรอะ เจ๊ไม่ลง นั่งนั่งนั่ง พี่จะไปแล้ว ก็โชเฟอร์มัวไปเต้นอยู่ได้อะ น้องก็จะลงตามมาดิ ร้องเพลงอะไรอะ เฮ้ย เพลงอะไรวะ ไปไปไป ดูทาง โอ๊ย โอ๊ย ไปเปล่า เออ โอ๊ย โอ๊ย ส่ายไปหมดแล้วนะโม โอ๊ย ไปออกกำลังกายตอนเย็นปะ ข้างหน้า ขี้โคลน พี่ทำไมเชือกมันห่างกันจังอะ หน้า หมอบ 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 หน้า ตามแม่มาเร็วๆ เบา พี่เบา ดูทางด้วย โค้งแล้วเด้อ โอ้ย โอ้ย ส่ายเป็นงูเลย อันน่ะ โม โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ค่อมดิน ค่อมดิน
แล้วโมจะไปเหยียบขี้ดินทำไมนะ บ๊ายบาย ปั่นมั่งดี ความเร็วสูงว่าจะแต่ความเร็วสูงแต่ไม่ปั่นอะ เอา เอา สูงแล้ว เอา อันน่ะ อันน่ะ เฮ้ย อย่าปาดหน้ากันดิวะ ไปทางไหนนะ คุยกันดีๆ ไม่เป็นไรที่ไหนนะ ดูป่าหญ้าเลย
เขาเลยอ่ะ
หมอทำไมรถคว่ำมา โอ๊ยไปเก็บจักรยานให้เขาอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยกมา
เพราะตอนแรกจะตรงจะเลี้ยวโอ้ยหนู
ใครมัน
เชือกเชือกเชือกเก็บมาเก็บมา
โอ้โห
ป่าข้าวคุณลาบหมดหรือน่ะ
ว่าจริงนะ
ทำไมไม่คุยกันนะว่าจะไปแยกไหนอะ
ก็ตอนแรกมันเหมือนมันจะตรงมาแล้วทีนี้เจ๊ก็จะตรงไปใช่ไหมมันก็เลี้ยว คว่ำไปเลย
เป็นไงบ้างอะ สบายดีไหม
ไม่
ไปวันนี้มาเข้ากัน
ใครทำหนูใครทำใครทำ
หลันจังอะ
ก็อุตส่าห์รถคว่ำมาแล้วมันจะไปทางเนี้ยเอาได้ไปทางนู้น
ตอนแรกมันขี่มามันจะทำให้จะตรงแล้วมันก็มาเลี้ยวตรงกลาง
มันเป็นอย่างเงี้ยสองรอบแล้ว
เจ๊ก็จะตรงไปใช่ไหมเจ๊ก็เลี้ยว
มาผู้ร่วมชะตากรรม
ไม่ใส่เสื้อมาด้วยดิถ้าไม่แหกความไปนู่นนั่นแหละ
อะไรอ่ะ อ๋อนก ไปยังอ่ะ
ไป
ไปอีกไหม ขึ้นรถอีกไหม เอาใครจะไปขึ้นรถเลย นี่ แม่ขึ้นรถขึ้นรถ
แม่ถ่ายคลิป
ใช่ถ่ายคลิปคนรถคว่ำเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแน่ใจ ลงนาเลยนะสุเอ้ยมองทางดิ คันคันลงนาคัน จิ๊บจิ๊บเหรอ
เขาไก่เจ็บเจ็บ
ไปไปไปนู่นใกล้จะถึงต้นฝรั่งแล้ว
ไก่ มีวัวด้วยแม่
อุ้ยพี่มองทางดิเดี๋ยวรถคว่ำอีกอะ
มีควายด้วย
มีวัวไม่ใช่ควาย
อ๋อ ข้าววัว
ข้าววัวเก่งมาก
เอา
แสบไปหมดแล้วเนี่ยแม่อะ
เอาวัว
เลียดไหล
ยายเอาความ ยาย ลูกน้ำไหมอ่ะ
มีลูกมะนาวไหมยาย โอ้ย โอ้ยปั่นไว้ดิช่วยกันดิ
กันตับตับตับ
พี่ไม่ปั่นเลยอะ
มีกันด้วยนี่แม่
ไหนเจอฝรั่งเราแล้ว
เจ๊ตบ เจ๊ตบ
พี่ก็เบรกดิ พี่กำเบรกดิ
ตับ
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
โอ้ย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 
กลับกลับ กลับ
เอาจอดจอด
กลับกลับ
ไหนฝรั่งอ่ะโอ้ยเจ็บแผล เจ็บ โอ้ยฝรั่งด้วย เออลูกนั้นน่ะลูกนั้นเหลืองอ่ะ
โอ้โห
พี่ไม่ต้องลงไปเดี๋ยวพี่จะเก็บให้
หืมโคตรอ่อนเลยโคตรอ่อน
ไม่เอา
หืม
พี่ไม่ต้องลงไปมันคัน อ๋อเขาอยากเก็บเองเหรอ มาแม่ทำให้ อาเจ๊โหนลงมาให้น้องเร็วเจ๊นู่นน่ะลูกข้างบนนู่นน่ะ
โอ้โห
โหนลงมาน้องอยากเก็บเองอันนี้เดี๋ยวพี่ไปเก็บลูกนู้นโหนมานี่ ฝรั่งขี้นก
โอ้ย
ดึง
ดึงด้วย
พี่เอาลูกเดียวพี่เอาลูกเดียวลูก
ลูกเดียวลูกนี้ลูกนี้
โอ้ย
อ่ะ
อ่ะ
ไปไหนมาดูดิไหนขอดูฝรั่งหน่อย
อัน
สองอันอ่ะไปขึ้นไปลูก ไปขึ้นไปเร็ว นู่นต้นนู้นก็มีนะ ลูกใหญ่ด้วย แม่เนี่ยเจ็บสุดละ นี่มา
มึงอย่างนี้นะพี่ไก่พี่ไก่นะ
เนี่ยเดี๋ยว
นี่ไง นี่สองลูกนี้นี่สองลูกนี้สุก
เนี่ยเดี๋ยว
ไหน
เนี่ยไม่
กูนึกว่าเมียกูจะน้ำหมดเอาคืนนะเมื่อกี้
อุ้ยอ่ะนะ
พวกแม่งรถทำปุ๋ยข้าว
อ่ะ เย้
พอแล้วพอยังอะไรนาวผู้ผ่าได้ยัง
เอานี่ข้างบนไหนวะแม่
ไหนแม่ดูก่อน
นู่นข้างบนน่ะ
ข้างบนไหนอะมันยังไม่สุก เดี๋ยวเดินไปดูต้นนู้นดิต้นนู้นมีป่ะ ไหนอะแมวอะอ๋อ อยู่บนต้นไม้ กินได้ป่ะ
ไม่หวาน
เปรี้ยวว่ะ
ช่วยน้องด้วย
ฮะ อะไรนะ กล้วยนั้นน่ะยังไม่สุกลูกยังไม่สุกกินไม่ได้กินไม่ได้ ไม่ทันละ มันยังเขียวอยู่มันยังไม่สุกครับ
น้ำ
ไป
เขาเอากล้วย
ไป นี่มากินลูกในตะกร้านี่เนี่ย หูยวันนี้ได้หลายลูกแล้วเนี่ยไม่ได้มาหลายวันละ มา นี่ที่มาในตะกร้านี่โหลูกนี้อร่อยแน่เลยอะ
เขาไม่เอาดูได้
ให้น้องด้วยพี่
ไม่เอา
แล้วอันไหนให้น้อง ให้น้องอันไหน
ไปขึ้นจิ้มแล้ว
อ่ะให้น้องอันนี้เหรอทำไมลูกมันเล็กจังอะ ไปขึ้นรถจิมจะไปคันไหน
นี่
อื้อหือตายอีกแล้วมึง
ไปตรงอย่างเดียวแล้วจะไปหลังนี้ไป
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
เป็นห้าขึ้น
เจ๊รอก่อนดิ มา ไป แล้วไม่มีฝรั่งกินกันไง อะไรนะ อ๋อได้กล้วยไปด้วยอ่ะไปไปไปดูซิว่ามันกินได้ป่ะ พี่อย่ามัวหยิบจี้เดี๋ยวก็ลงนาอีกอะอ่ะน้องน้องพี่ให้ฝรั่ง น้องจัดสักทีดิ เจเบาเจ
อุ้ยนั่นน่ะ
อ่ะ
วันนั้นอ่ะ
อ่ะอ่ะไปพี่ขี่รถเร็วๆเดี๋ยวมึง
กินนะนะกินนะนะ
ไปเร็วๆไปเร็วๆ
เรื่องรถเสีย
ไปเดี๋ยวมืดเร็วๆเดี๋ยวมืดแล้วไปรีบกลับบ้านเร็วตะวันตกดินแล้วน่ะ อะไรนะ
กลับไป
ไปกลับบ้านก่อนบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายเร็วกลับบ้านแล้วนะ
บายบาย ทำไมอะทำอยู่ จิ้มไอ้ทำอยู่
ไล่มันดิโมไล่มันเลย <laughs> น่ะมันไม่กล้าหรอกหมา ทำไมอะฟังอะไรน่ะ ไปเหอะไปเหอะมันไม่มาแล้ว ปิดหูทำไมไอ้ยโมอย่าปล่อยมือ โอ้ย ไม่อยากได้ยินเสียงหมาถึงกับปล่อยสองมือเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็เลิกความอีกเอาคันละคันละเริ่มคันละ ไปจี้มองข้างหน้าดิพี่ อ่ะค่ะอ๋ออ๋อค่ะ
เกมมึงเอาตีนยันไว้เลยไง
safety safety แก๊งจักรยานตอนเย็นนะ ไปมันไหนได้เลย
เกิดดินมันมาเลยเอ้า
แล้วจะไปเหยียบดินทำไมนะ
เอ้า
พี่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 เดี๋ยวก็ลงข้างทางอีก
ชอบนักความเร็วสูงอ่ะ
<laughs> พี่ดูทาง ดูทางเหรอ เอ๊ะพาน้องไปลงน้ำจี้ ขี่ไปข้างหน้าให้หน่อยดิ
เอารถจักรยานในทางทำแบบนี้ให้ทำเป็นด่าน แล้วก็ถีบรถเด็ดถีบรถเด็ดโมอย่างเดียวอะ
เนี่ย รับลม รับลม อ๋อ หลังจากเลิกความมาก็สติสตางค์ไม่ค่อยดีแล้วนะ โอ้ยไม่ต้องความเร็วสูงหรอกเดี๋ยวก็คว่ำอีก ไปกลับบ้านยัง เอาบ๊ายบายกันเร็ว ภูผาบ๊ายบายกันเร็ว ส่ง mini heart ด้วย mini heart ด้วย อันน่ะ mini heart ยังภูผา อันน่ะ bye กลับบ้านกันเร็ว เห็นป้านะโมเห็นไหม นู่นนะอยู่ตรงนี้ ไปไหนแล้วอ่ะ นี่นี่อยู่ตรงนี้ นี่ ไปละไปละ
พูด